สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านพนมอะไหล่สาขาประชาอุทิศนะคะ
ครับผม
วันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆคะบอล
ครับผมวันนี้เรามีกิจกรรมมหกรรมลดราคาอะไหล่มอเตอร์ไซค์ครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่
ใช่ สาขาประชาอุทิศอยู่ระหว่างซอย 117 และ 119 นะคะ ใกล้ๆวัดทุ่งครุนะคะ งานลดราคามีตั้งแต่วันที่ 27 นะคะ พฤศจิกายนนะคะ
ถึงวันที่
ถึงวันที่ 2 ธันวาคมนะคะ
2 ธันวาครับผม
ถ้าใครอยู่ใกล้สะดวกเดินทาง เชิญแวะมาที่สาขาประชาอุทิศนะคะ
เพราะว่าสินค้าตอนนี้ลดเยอะมากจริงๆนะครับผม
งาน ใช่ค่ะคุ้มมากเนาะคุ้มมากจริงๆ
ครับผม
พิเศษลดราคาทุกชิ้น ทุกรายการลดทั้งร้านค่ะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวโซนด้านหน้านะคะ เราเริ่มที่โชว์กันก่อนเลยเดี๋ยวบอลนำไปเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าโช้คที่เรานำมาขาย มันลดราคามากขนาดไหนนะครับผม
ค่ะ
ดูจากป้ายราคาสินค้านะครับ ก็เรียกได้ว่าลดเยอะจริงๆนะครับ
ลดราคาแบบพิเศษสุดๆค่ะ ถ้าใครมางานนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ถ้ายังไงรีบๆหน่อยนะคะ ราคาพิเศษขนาดนี้ต้องจัดได้แล้วค่ะ
ใช่ครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับลดแล้วแต่สินค้าก็ยังมีจำนวนจำกัดนะครับผมถ้าเกิดมาก่อนก็รีบซื้อก่อนนะครับเดี๋ยวจะพลาดสิทธิพิเศษเหล่านี้
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาฟังนะคะ ว่าตัวไหนพิเศษแล้วก็พี่บอลพี่บอยนำเสนอนะคะ มาเลยค่ะพี่บอย ตัวไหนบ้างคะพี่บอย
เป็นสินค้าตัวไหนครับผมที่ยอดนิยมช่วงลดราคา
ครับ
ช่วงนี้
ก็ยอดนิยมก็ขายดีมากก็คือโช้คเวฟนะฮะเวฟขายดีมากนะครับ เป็นตัวยอดฮิตก็คือตัวแก๊สแท้ที่ราคาย่อมเยาของเรานะครับ
ครับผม
คือเป็นตัวสีดำนะฮะแก๊สแท้นะครับ
โช้คเวฟตัวนี้
แล้วก็ ปรับได้นะฮะ
โช้คเวฟที่ว่าถึงคือตัวนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ เป็นสีดำตัวนี้นะครับ
พี่บอยราคาเท่าไหร่นำย้ำๆไปเลย
คู่ละ700นะครับ เพียง700นะครับ คู่ละ700แล้วก็สามารถ
เรียกได้ว่าถูกมากนะครับผม
คุ้มมากครับคุ้มเวอร์ครับ ปรับได้ทั้งนิ่มแข็งแล้วก็ปรับหนืดได้นะครับ ปรับหนืดได้เลยนะฮะ
สำหรับโช้คแก๊ส
ก็คือถือแบงค์พันมามีทอนเนาะ
ใช้ ครับ ใช้งานได้จริงแน่นอนครับ
แล้วสามารถใส่กับรุ่นไหนได้บ้างครับผมโช้ครุ่นนี้
ไม่ว่าจะเป็นเวฟ
รุ่นไหนได้บ้าง
125i 125R 110i ก็ได้นะครับ ทั้งตัวใหม่ตัวเก่าเลยได้หมดนะฮะ
เรียกได้ว่าเหมาทั้งตระกูลเวฟไปเลย
ตระกูลเวฟ
ครับผม
ครับเรียกได้
แต่ว่าถ้าไม่แน่ใจรุ่นก็สอบถามที่พี่บอยได้เลยใช่ไหมคะอ๋อสอบถามได้เลย
แล้วนอกจากเวฟมีสินค้าตัวไหนที่อยากจะนำเสนอหรือแนะนำบ้างครับ
แนะนำนะครับ คือสินค้าอีกตัวนะก็เป็น OKD ตัวนี้นะครับ เป็นโช้คน้ำมันนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นเวฟเหมือนกัน ครับ เป็นเวฟตัวนี้นะครับ แล้วก็ PCX นะฮะเป็น PW หรือ WT นั่นเองนะฮะ PCX ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ เพียงคู่ละ 1,950 บาทนะครับ ก็จะมี สีเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นี้เลยทีเดียวนะครับ
เขาเรียกสีแก้วป่ะคะ
ก็จะเป็นสีแก้วนะครับผมสี
ครับสีแก้วนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ขายดีเหมือนกันครับตัวนี้ครับผม
ยังไงเดี๋ยวพี่บอยย้ำนะคะว่างานลดราคาที่สาขาประชาอุทิศถึงวันที่เท่าไหร่คะ
สาขาประชาอุทิศนะครับ เริ่มมาแล้ว 3 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 27 นะครับ แล้วก็ ไปจนถึงวันที่ 2 ธันวาคมนะครับผม
ยังไงใครอยากเจอนะคะพี่บอยนะคะ แวะเข้ามาที่สาขาประชาอุทิศนะคะ
ก็อยากจะเสนออะไรแต่งอีกหนึ่งชุดนะครับ แบบคุ้มสุดๆนะครับชุดใหญ่นะครับ เป็น regulator นะ ตัวปรับแรงดันเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับ เพียงวันนี้นะครับ เพียงนะครับ ชุดใหญ่นะครับ คุ้มนะคุ้มมากครับคุ้มเวอร์ครับ ครับ 900 บาทนะครับคุ้มมาก 900 บาทนะ
โอ้โห ตัวนี้ เรียกได้ว่า 900 บาทนี้ยกทั้งชุดมีพร้อมสาย
ยกทั้งชุดเลยยกทั้งชุดพร้อมสายนะสายจะอยู่ในกล่องนะครับ
ครับผม
สายจะอยู่ในกล่อง
อ๋อ
นะสายนะครับ
เนี่ย
พร้อมสาย
บอยเปิดเลย
เนี่ย ชุดใหญ่นะครับ คุ้มมากคุ้มเลยฮะ
เพราะที่เห็นปกติในเว็บไซต์ทั่วไปไม่ต่ำกว่า 2,000 นะครับชุดนี้
ครับผม
อันนี้อะไรครับเนี่ย โอ้โห จานดิส จานสร้างครับผม
ราคา
จานสร้างราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วครับผม ปกติเห็นอยู่ประมาณ
นี่ 300
700 นะครับผม อันนี้ 200 บาทบ้าไปแล้ว
คุ้มมากครับคุ้มเวอร์ครับ คุ้มครับทุกอย่างคุ้มครับคุ้มมากนะครับ มากันได้เลยนะครับคุ้มมากครับคุ้มเวอร์ครับ
เดี๋ยวเรามาดูหมวกกันน็อกกันต่อนะคะบอลหมวกกันน็อกตัวไหนน่าสนใจบ้างคะพวกเต็มใบเนาะ
ตอนนี้ก็จะเป็นหมวกบีโมล่าเลยนะครับผมบีโมล่าที่ลดกระหน่ำมาก
ค่ะ
เพราะดูจากราคาปกตินะครับ ดูจากราคาปกติ จาก 2,200 เหลือ 1,700 นะครับผม
ค่ะ ค่ะโหแล้วดูใบนี้
เป็นหมวกเต็มใบนะครับผม ตัวนี้เป็น
ค่ะ
หมวกเต็มใบที่สามารถเจาะทางได้
ค่ะ
ราคาปกติที่เราขายกันก็คือ 2,500
2,550 แล้วลดเหลือ 1,990 บาทนะคะ
ครับผมแล้วถ้าเกิดมาในงานช่วงกิจกรรม
ค่ะ
ที่ลดราคานะครับ เหลือ 1,990 บาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะ แต่ย้ำนะคะว่าลดราคาถึงแค่วันที่2 ธันวานะคะสำหรับสาขาประชาอุทิศนะคะ
อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับผมนะหมวกภายในงานยังมีอีกมากมายหลายแบรนด์
ใช่ค่ะค่ะเพราะว่าหมวกนะคะเราจัดลดนะคะทุกแบรนด์ทุกแบบนะคะทุกยี่ห้อเลยจะหมวกเต็มใบหมวกเด็กหมวกผู้ใหญ่นะคะจัดลดราคาทุกรายการเลยค่ะ
ภายในงานก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมเล่นสนุกนะครับผมมีของรางวัลแจก
ใช่ค่ะกติกาง่ายๆค่ะก็คือสำหรับใครที่ติดตามเพจของเรานะคะกดไลค์กดแชร์เพจนะคะแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะคะเข้ามาติดต่อทีมงานเรานะคะเราก็จะมีสติกเกอร์นะคะของเรานะคะพนมเรซซิ่งนะคะแจกไปเลยค่ะ ค่ะถ้าถามว่าด้านหน้ามีรถอะไรบ้างอะไรบ้างที่มาลดราคาโอ้โหเยอะมากนะคะบอลเลือกไม่ถูกเลยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราเดินเนาะเดินดู
เดี๋ยวเราลองมา เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดูครับผมว่ามีอะไรลดกันบ้างนะครับผม
หยิบ ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเยอะมากจริงๆค่ะ
ใช่ครับอันนี้เป็นพวก Kevlar นะครับผม Kevlar ราคาปกติไม่ได้แน่นอนครับผม150 บาท อันนี้ ภายในงานนะครับผม150 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นคอนโซลกลาง ของดีมซุปเปอร์คัพนะครับผม
ถ้าใครมองหานะคะได้เลย
เดี๋ยวเราต่อไปเร็วๆเลยครับเพราะมีเยอะ อันนี้เป็นเพียงภายนอกเท่านั้นนะครับเดี๋ยวภายในร้านก็จะมีลดราคาเดี๋ยวเรา
ใช่ค่ะ
พาเพื่อนๆเดินไปดูภายนอกก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีพวกมือคลัตช์ปลอกมือครับผมแล้วก็มีสินค้า20
เยอะมาก
บาทนะครับ
ค่ะ
เป็นอุปกรณ์ซ่อมรถนะครับผม
ใช่อันนี้นะคะอุปกรณ์นะคะอีกอย่างหนึ่งเนาะยาง
เป็นสติกเกอร์
การ ข้างถัง การลื่นข้างถัง
สติกเกอร์กันลื่นถังนะครับผม ภายในงานเพียง200
อันนี้มี
บาทเท่านั้นนะครับผมหาซื้อไม่ได้อีกแล้วครับผม
ค่ะ ได้เลย
ไม่ว่าจะเป็นคันเกียร์นะครับผมคันเกียร์
เราก็มีนะคะ
คันสตาร์ทนะครับผมแล้วก็เป็นกล่องไฟผ่าหมาก
นี่ ค่ะบอลนี่ตัวชุดปลั๊ก
เป็นชุดปลั๊กแปลงไฟหน้านะครับผมเวฟ110 i แบรนด์อลอนซ่านะครับผมวันนี้เราก็นำมาลดด้วย หรือจะเป็นพวกไฟเลี้ยวนะครับผมไฟเลี้ยวแต่งทั้งหลายแหล่นะครับ มีมากมายหลายแบบนะครับ
รายการจานก็มีนะคะจานนะคะตัวนี้นะคะตัว200มิลนะคะใส่มิโอฟิโน
ว่าจะเป็นจานเดิมจานแต่งจานเจาะเราก็มีนะครับผมมีแทบทุกรุ่น
ใช่
ครับผม ภายในร้านเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นพวกโซ่สเตอร์สีทองนะครับผม
ค่ะ
เพียงชุดละ180 บาทชุดละ150 บาท ซึ่งราคาเหล่านี้นะครับหาซื้อไม่ได้อีกแล้วนะครับ
ใช่เพราะว่าคุ้มมากๆนะคะเป็นชุดโซ่อันนี้ที่แบบจัดเซตไว้เลยนะคะอันนี้ มีทั้งตัวสเตอร์หน้านะคะเป็นสเตอร์หลังแล้วก็โซ่นะคะอยู่ในชุดเลยนะคะราคาคุ้มมากๆค่ะ
เป็นพวกโซ่สเตอร์เวฟนะครับผม
ใช่ค่ะ ราคาพิเศษจริงๆนะคะถ้าใครสะดวกเดินทางนะคะแวะเข้ามาเลยนะคะที่สาขาประชาอุทิศนะคะผ้าเบรกเราก็มีนะคะผ้าเบรกราคา20 บาท
20 บาท30 บาท40 บาทนะครับผมราคา
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่า
ก็
แบงค์ร้อยมีทอนครับผม
คุ้ม ใช่ค่ะเนี่ยที่รถที่ใช้ประจำเวฟนะคะเวฟนะ
ใช่ครับเวฟ 120
โหราคาพิเศษมากค่ะ
ลิกไอโซนิกพวกนี้นะครับ เราดูด้านนอกกันหนำใจแล้วเราจะพาไปดู
ค่ะไปด้านในร้าน
ด้านใน
ถามว่าด้านในร้านลดราคาไหม ลดราคาค่ะ ลดราคาทุกอย่างทุกรายการเลยทั้งด้านหน้านะคะแล้วก็ด้านในร้านนะคะ
เป็นมหกรรมลดทั้งร้านครับผมเซลล์ทั้งร้านครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมทุกสิ้นปีของร้านผม
ใช่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมเนาะชมด้านในกันค่ะ ทางนี้นะคะ
ภายในร้านก็จะมีราคาติด
ใช่
หรือถ้าเกิด มาแล้ว ตั้งใจจะมาซื้อสินค้าแต่ไม่รู้ว่าสินค้าตัวนี้อยู่ไหน
ค่ะ ใช่ สอบถามพนักงานได้
เรา ใช่ครับเราก็มีพนักงาน
ใช่ค่ะ
ให้สอบถามนะครับ
ค่ะ หาสินค้าไม่เจอหรือว่าไม่แน่ใจว่ารถเนี่ยต้องใส่แบบไหนทรงไหน เอ๊ะ รุ่นเราต้องตรงแบบไหนไหม
ใช่ครับ
สอบถามได้เลยนะคะ
ก็จะมีพนักงานประจำอยู่ทุกจุดเลย
ค่ะ ก็พร้อมให้คำแนะนำค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างดีกว่าค่ะบอลว่าราคาเนี่ย ว่าที่หน้าชั้นเนี่ยจะมีราคาปกตินะคะ แล้วก็ราคาลดราคาแล้วเหลือเท่าไหร่นะคะ เนี่ยเราก็จะมีแสดงบอกเลยนะคะ
ลองซูมชัดๆเลยครับ ดูความแตกต่างของราคานะครับ
ค่ะ จะได้ตัดสินใจซื้อง่าย
ใช่ครับ
เราไปเดินกันต่อ เราไปมุมนี้กันไหม
ดูโซนล้อแม็กดูโซนวงล้อครับผม
ชอบมีคนถามว่า วงล้อกับล้อแม็กลดราคาไหมอ่ะย้ำไปเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้มาดูราคากันชัดๆเลยนะครับผม มาดูวงล้อคอมนะครับ ปกติราคาที่เราขายนะครับผม
ค่ะ
ตัวนี้เป็นวงล้อคอม
ใช่ค่ะ
ที่เป็นรุ่นใหม่ของคอมนะครับผม
เป็นกล่องสีเขียวนะ รุ่นนี้กล่องสีเขียวค่ะ
ใช่ครับ เราขายอยู่ที่900 บาท แล้วดูราคารถ
770
ใช่
คุ้มเลยนะคะ ล้อแม็กอ่ะดูป้ายกัน
ล้อแม็กเราก็ลดเหมือนกันนะครับผม
ลดราคานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กคลิกล้อแม็กสกูปปี้ล้อแม็กซูมเมอร์นะครับผมเรา
ค่ะ
ลดโปรทั้งร้านเลยนะครับ
ค่ะ ทั้ง 14 17 ลดราคาหมดเลยเนาะลดราคาหมดเลย
ใช่ ราคาปกติอยู่ที่ 2,200 ตอนนี้ลดเหลือแค่ 1,950 บาทครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูโซนโช้ค YSS ต่อนะครับ
มุมยอดฮิต
โซนนี้ก็เป็น โซนที่ขายดีมากๆเลยนะครับผมเพราะมีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้คอยให้ความรู้
ใช่ค่ะ
กับเพื่อนๆที่มาซื้อนะครับผมอันนี้เป็นพี่หนุ่มนะครับผม
ค่ะ
ครับ
เป็นพี่ประจำสาขานะครับ
ค่ะ พี่หนุ่มเชิญชวนลูกค้าหน่อยค่ะ
ลดเยอะครับ
ลดเยอะ
มีรอไว้เพียบ
คุ้มเนาะพี่หนุ่มคุ้มมากๆเลยนะคะไหนพี่หนุ่มลองยกตัวอย่าง
คุ้มคุ้มคุ้ม ครับ
สักตัวหนึ่งเนาะว่าแบบคุ้มยังไง
วันนี้
อย่างตัวเนี้ย2,100เหลือ1,800ลดไปต้อง 300 แล้วยิ่งโช้คคู่
300 เห็นเลยนะครับผม
ค่ะ
ยิ่งลดเยอะ PCX
ใช่
จากราคา
4,200เหลือ3,550ลดไป
คือหลายร้อยนะ เยอะนะคะ
500 550 บาทอะลดไปเยอะนะ
เยอะมากนะคะ
ยิ่ง X-Max ยิ่งลดเยอะเลย ใหญ่เลย
ค่ะ
4,500เหลือ3,900ลดไป600
โอ้โห
แล้วสินค้าที่ขายดีติดอันดับนี่เป็นโช้ครุ่นไหนครับพี่หนุ่มครับ
ติดอันดับแบบติดอันดับก็เป็นพวก PCX
ค่ะ สาวก PCX
เวฟ
ค่ะ
ขายดีมาก
เป็นรุ่นไหนครับผมเป็นรุ่นไหน
เป็นรุ่นไหน G Series แล้วก็
ค่ะ
G5 มาใหม่
ก็เป็นพวกงานกระปุกใช่ไหมคะเนาะเพราะว่าราคาพิเศษคนก็ต้องรีบมาจับจองกัน
ใช่ ใช่ใช่ วัยรุ่นใช้
นะคะ
เรียกได้ว่าลด
เยอะ ครับ
มากลดเยอะจริงๆนะครับผม
ใช่เขาเรียกว่าอะไรรถโหดใช่ไหม
ลดโหดลดกระหน่ำ
ใช่ไหม เนาะ
ไม่รู้จะสรรหาคำอะไร
พี่หนุ่มมีอะไรจะฝากถึงลูกค้าไหมคะ
อ๋อ สินค้าเราลดทุกอย่างลดจนไม่เหลือ
ขอบคุณพี่หนุ่มค่ะขอบคุณค่ะ ยังไงเราก็ต้องบอกว่าอยากให้รีบมาช็อปกันนะคะ เพราะว่าพิเศษจริงๆย้ำอีกครั้งว่าพิเศษจริงๆลดราคาทั้งร้านเลยทุกรายการเลยนะคะยังไงฝากด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นมุมของชิลนะคะบอล
ครับผมก็จะเป็นชิวหน้า
เรามีทั้งรถเล็กๆเลยเนาะ MDX ก็มีนะคะรถใหญ่ก็มี
ใช่ครับ
รถใหญ่มีอะไรบ้างคะบอลลองเสนอไปเลย
ก็จะมีพวก C650 นะครับผมพวก Z800
ค่ะ
X Max N Max เรามีหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
เนี่ย M slash ก็ มี
M Slash ก็มี
เรามีหลายทรงเนาะเลือกได้เลยนะคะถ้าใครเข้ามา
ใช่ 5เรามีหมดมีครบ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี
เดี๋ยวมาดู
มากกว่า1แบบนะครับ
ใช่
มีให้เลือกมากกว่า1แบบ
ลองเข้ามาเลือกได้เลยนะคะ
ใช่ครับโซนนี้จะเป็นโซนด้านหลังของ
ด้านหลังเลยด้านหลังของร้านเลย
ร้านประชาอุทิศ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ยังไงแวะเข้ามาได้เลยนะคะ
ก็ดูภายในบรรยากาศ ดูบรรยากาศภายในนะครับผมก็จะ
ค่ะ
คับคั่งไว้ด้วยลูกค้านะครับผมที่มาเลือกซื้อสินค้าลดราคาภายในปีนี้
ค่ะ ค่ะ แต่ถามว่าเดินในร้านสบายๆเพราะแอร์เย็น
ใช่ครับ
เราหาสินค้าได้ง่ายนะคะเพราะว่าแต่ละอย่างก็จะจัดหมวดหมู่นะคะยังไงแวะเข้ามาช็อปในร้านได้เลยค่ะ
มาดูโซนหมวกกันน็อกนะครับผมก็ยัง ตอนนี้ก็ยังมีลูกค้าที่เลือกซื้อสินค้าอยู่เพราะเราเปิด
ใช่ค่ะ
10 โมงถึง
1 ทุ่มใช่ค่ะ
1 ทุ่มครับผม
ถ้าใครสะดวกแวะมานะคะหมวกกันน็อกลดราคานะคะทุกรายการเลยในร้านก็ลดนะคะ
ใช่
จะเป็นเต็มใบเป็นครึ่งใบหมวกเด็กหมวกผู้ใหญ่ลดราคาหมดเลยค่ะ
สินค้าที่ลดราคาไม่ใช่สินค้าเก่านะครับเป็นสินค้าใหม่
ใช่
ที่จะมาคืนกำไรให้กับลูกค้าเรา
สินค้าใหม่แกะกล่องค่ะ
ครับผม
ค่ะ
มาดูโซนด้านหลังอีกฝั่งนึงนะครับซึ่งจะเป็นโซนของโซ่สเตอร์หลายแบรนด์หลายยี่ห้อ
ใช่ค่ะหลักๆเลยโอซากินะคะแล้วก็พระอาทิตย์ซันนะคะที่รู้จักกันเนาะ
ใช่ครับที่หลักๆที่ยอดนิยม
ค่ะ ใช่ค่ะก็หลากหลายรุ่นนะคะหลากหลายทรงหลากหลายแบบเนาะหลากหลายเบอร์ด้วยนะคะ
ของวัยรุ่น ใช่ครับ
ถ้ายังไงถ้าหาสินค้าไม่เจอก็สอบถามพนักงานได้เลยนะคะเดี๋ยวเราให้คำแนะนำค่ะ บอลโซ่เรามีหลายสีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
โซ่ก็จะมีสีทองนะครับผม สีทองที่เป็นโอลิงและโซ่ธรรมดานะครับ ก็สามารถสอบถามเขาได้แต่ละรุ่นอาจจะใช้ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับผม
บอลดูราคาดูลดราคาสิ
เรียกได้ว่าลดกระหน่ำ มากๆมาดูโซนยางนะครับผม
ใช่ ค่ะ
ยางเราไม่ได้มี
ไม่ได้มีแค่ที่นี้เนาะไม่ได้แค่ที่โชว์ตรงนี้นะคะเรามีสต็อกอีกนะ
ยี่ห้อเดียวใช่ครับ ใช่ครับ เรามีสต็อกอีกมากมายนะครับ
ค่ะ
แล้วมาดูราคานะครับราคาที่เราลดกันนะครับ
ดูค่ะ
ปกติราคา กล้องซูมเลยครับผม
ต้องซูมเลย
ปกติราคา690 บาทนะครับตอนนี้ลดเหลือ605 บาท
ใช่แบบราคาพิเศษจริงๆนะคะแล้วยางเบอร์ใหญ่ๆนะคะก็ลดราคาแบบโหคุ้มมากอ่ะ
ใช่ครับ ลดเยอะมากๆครับผม
ค่ะ
จาก 1,300 เหลือ 1,080 บาทนะครับ ก็จะมีทั้ง IRC มี Pirelli มี Michelin
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
คุ้มเลย
หรือจะเป็นพวก Maxing V Rubber
ค่ะ
ครับผมเราก็มีหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นขอบ 12 14 16 17 เรามาดูโซนปั๊มอะดรีนาลีนกันเลยนะครับ เรียกว่า
โอ้คนถามมาเยอะถามมาเยอะว่าลดราคาไหม
ลด เรียกได้ว่าเป็นพระเอกของงานเลยนะครับลดมากจริงๆนะครับผมสำหรับปั๊มอะดรีนาลีน
ใช่ โหตัวนี้
ยกตัวอย่างสำหรับ
ใช่ค่ะไหนนะคะบอลตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ด้วยเนาะ
ปั๊มเบอร์ 19นะครับ ครับผม
นี่19 ใช่ไหม
ดูปั๊มเบอร์ 19ครับ PX7R นะครับราคาปกติเราขายกันอยู่ที่ 2,970 บาท ตอนนี้
แต่ในงาน ลดราคาเหลือ
ภายในงานนี้นะครับผมลด ราคาตอนนี้อยู่ที่ 2,170 บาท
2,170
เรียกได้ว่าลดมาเกือบพันเลยนะครับผม
คือแบบเกือบพันจริงๆอะค่ะลดเยอะมาก
สำหรับ แฟนพันธุ์แท้ของอะดรีนาลีนก็ช่วงนี้ครับผมเป็นช่วงสำคัญที่เราจะกอบโกย
ค่ะ ใช่ก็คือซื้อเก็บได้เลยแหละ
ใช่ครับ
แล้วถามว่าเบอร์17ลดราคาไหมก็ลดเหมือนกันนะคะใช่ใช่ค่ะ
ลดเหมือนกันครับผม ราคาปกติเราขายกันอยู่ที่ 1,900 นะครับ
1,900 แล้วดูลดราคาค่ะ
ตอนนี้
เหลือ 1,370
เหลือ 1,370 บาทนะครับผม
โหคุ้มมากอะค่ะ ปั๊มล่างก็ลดราคาเนาะมือคลัตช์ลดราคาไหมเหมือนกัน
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็น มือคลัตช์ก็ลดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปั๊มล่างปั๊มบน
นี่ค่ะเนี่ย ค่ะ นี่บอลบอกราคาเขาไปเลยว่ามือคลัตช์เท่าไหร่บอกไปเลย
มาดูมือคลัตช์อะดรีนาลีนนะครับที่คู่กันกับเบอร์19นะครับปกติเราขายกันอยู่ที่
ค่ะ
1,270 บาทตอนนี้ราคาเหลือ900
ค่ะ
บาทครับผม 1,000 มีทอนอีกแล้ว
ใช่แล้วก็พิเศษแค่เฉพาะในงานลดราคานะคะถึงวันที่2ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ มันจะหมดเขตภายในวันที่2ธันวาคมนี้นะครับผม
ถ้ายังไง
เพื่อนๆที่ดูคลิปแล้วก็
รีบต้องรีบเนาะต้องรีบเลย
รีบเลยครับผม ต้องรีบปลุกกันมาเลยบอกเพื่อนเลยครับ เรามาดูโซนที่เป็นส่วนสำคัญของ motorcycle รถนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งเป็นโซนของน้ำมันนะครับผม ตอนนี้น้ำมันเราก็มีลดราคาสำหรับคนที่จะกลับบ้านปีใหม่โดยใช้ motorcycle กลับบ้านหรือ
ค่ะ
ขับทัวริง
ค่ะควรตรวจสอบสภาพรถเนาะก็นี่เลยค่ะน้ำมันนะคะ
เที่ยวในช่วงปีใหม่ครับผม เป็นโอกาสดีเลยที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องตอนนี้น้ำมันเครื่องก็ลดเยอะมาก
ใช่ ค่ะ
มาดูตัวโมตุนสังเคราะห์ร้อยกัน
ค่ะ
ปกติเราขายกันอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย
นี่อย่างตัวนี้นะคะเนาะ
ตัว 7,001 10W40 นะครับผมปกติเราขายกันอยู่ที่
ค่ะ 3,000
380ครับผมถ้ามาซื้อภายในงาน
เหลือ310 บาท
ครับผมเหลือ310 บาทเท่านั้นนะครับผม
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าลดเยอะจริงๆถ้าเกิดเป็นพวกบิ๊กไบค์ใช่ไหม
ค่ะ
พวกบิ๊กไบค์จะใช้3กระปุกหรือ4กระปุกก็รวมๆกันไป
ค่ะ
หลายร้อยครับผมลดมาหลายร้อย
ลดไปเยอะนะคะ ซื้อเก็บไว้ได้เลยนะพวกน้ำมันนะคะ เราก็มีหลากหลายแบรนด์นะคะโมตูนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็น คาร์ต้อนปตท.เอ็มซอย
ค่ะ ใช่ค่ะมีซิก
ลิควิดโมลี่
มีเชลนะคะมีเลปโซแล้วก็มีกัฟนะคะหลากหลายแบรนด์ค่ะลดราคาทุกรายการ
ตอนก็มีนะครับผม
ค่ะ ด้านหน้านะคะเราก็มีล้อแม็กลดราคาเหมือนกันนะคะบอล
ใช่ครับเป็นล้อแม็กของ รุ่นรถสกูปปี้
ใช่ค่ะ เป็นรถหลักๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
มีเวฟไหมมีเวฟไหม
เวฟก็มีครับผมตอนนี้ราคาเราลดเหลือคู่ละ1,500เท่านั้นนะครับผมสีก็จะมีหลากหลายสีนะครับ
มี ค่ะ
ก็จะเป็นโซนล้อแม็กด้านหน้าที่นำทางร้านเรานำมาลด
ใช่ค่ะ
ให้มาร่วมรายการด้วย
แต่ถามว่าสินค้านี่เป็นสินค้าใหม่ไหมเป็นสินค้าใหม่นะคะ
สินค้าใหม่นะครับผมสินค้าใหม่ที่เรามาคืนกำไรให้กับลูกค้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งขายในราคาที่ถูก
ถูกมากๆ แล้วก็คุ้มจริงๆค่ะ ด้านหน้าก็มียางนอกเหมือนกันนะคะ
เป็นพวกยางนอกแล้วก็พวกวงล้อ
ค่ะ
ยางนอกที่เราขายนะครับผมเพียงเส้นละ
เริ่มต้นที่100 บาท
ใช่ครับเพียงเส้นละ100 บาทนะครับผม หาซื้อที่ไหนได้ครับผมยางนอกเส้นละ100แล้วจะเป็นยางพวกยางขอบ17ก็เพียงเส้นละ500
ใช่
บาทนะครับผมขอบ17ที่เป็นยางบิ๊กไบค์
ใช่ค่ะ ยางใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะค่ะ
พวก 130 70ขอบ17
ค่ะ แล้ววงล้อก็ราคาก็พิเศษจริงๆ
ใช่ครับวงล้อเพียงคู่ละ
ค่ะ
ก็จะมีหลายแบรนด์
ใช่ใช่ค่ะ มีหลายแบรนด์
ครับผม ก็จะมีคู่ละ
600 อือ
500 600 700 1,000
ใช่ค่ะ ถามว่า เป็นวงมีขายไหม มีเหมือนกันนะคะ ค่ะ ยังไงทางแอดมินและทีมงานนะคะ ขอฝากแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่างานลดราคานะคะ ที่สาขาประชาอุทิศนะคะ มีถึงวันที่ 2 ธันวาคมนะคะ ร้านปิดประมาณ 1 ทุ่มนะคะ ถ้าใครสะดวกเดินทางก็รีบๆแวะมานะคะ ที่แพร่กษานะคะ วันที่เท่าไหร่คะ
ที่แพร่กษาของเรานะครับผมก็จะมีงาน เริ่มตั้งแต่วันที่
4 ถึง
4ครับผมวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 ธันวาคมนะครับผม
8เลยนะคะ ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว
ค่ะ
เห็นสินค้าที่เรานำเสนอแล้ว ถ้าสนใจมา ถ้าอยู่ใกล้ประชาอุทิศ
ก็แวะมาเลย
ตอนนี้ครับผมก็สามารถแวะมาได้แล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะแต่ว่าถ้าไม่สะดวกเดินทางมาประชาอุทิศแต่ว่าวันงานสะดวกเดินทางไปที่สมุทรปราการแพร่กษาก็ไปได้เลยนะคะ 4-8 เนาะค่ะ
แต่เพื่อนๆท่านไหนที่ไม่สะดวกมาจริงๆเราก็มีช่องทางการติดต่อสั่งซื้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีช่องทางอะไรบ้างครับ
มีทาง ก็มีทางไลน์นะคะ จะเป็นแอดพนมเรซซิ่งนะคะ มีเครื่องหมายแอดนำหน้านะคะ หรือจะทางเพจนะคะที่ชมคลิปชมอะไรอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตามนี้ได้เลยนะคะ ก็กดไปที่พนมเรซซิ่งนะคะทักไปที่ข้อความเพจนะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินและทีมงานคอยตอบคำถามนะคะ อีก 2 ช่องทางออนไลน์นะคะ ก็จะมี Lazada นะคะ ก็คือพิมพ์ว่าพนมอะไหล่นะคะ ในส่วนของ Shopee ก็เป็นพนมเรซซิ่ง
ครับผม
เรื่องคอนเทนต์ช่อง YouTube บอลช่อง YouTube เราชื่อว่า YouTube ค่ะค่ะ
YouTube ด้วยนะครับผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะเรา
ก็จะเป็นชื่อช่องว่าพนมเรซซิ่งนะครับผม
ใช่ค่ะ เราก็จะมีอัปเดตคลิปเรื่อยๆนะคะ เป็นคลิปแนะนำสินค้านะคะ แล้วก็เทคนิคเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับรถนะคะ
ใช่ครับ
ยังไงฝากติดตามด้วย
ก็จะมีให้ความรู้กันบ้างนะครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามเพจนะคะ แล้วก็ติดตามข่าวสารนะคะ ยังไงเจอเราอีกรอบนึงนะคะ ก็ยังไงฝากด้วยนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คลิปนี้สวัสดีครับ